เพื่อนเห็นเห็นอะไรไหมพาแลกเขาว่าเลนกลางขอหนักๆก็จัดให้มันหน่อยดิไอ้เหี้ย อ่ะโอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมnonneaนะครับ วันนี้เรากลับมากับฮีโร่ Monkey king เพื่อนเห็นเห็นอะไรไหมพาแลกเขาว่าเลนกลางขอหนักๆก็จัดให้มันหน่อยดิไอ้เหี้ย อะไรวะออโนแมสไอ้เหี้ยนี่มึงแก้ แก้คำไม่ได้ละไอ้เหี้ยแต่มันก็พิมพ์เองว่ะ อ่ะก็คือว่าวันนี้ผมจะเล่นมังกี้ น่าจะเล่นสาย skill เห็นพี่นุ้ว่าทำกิมมอแล้วแม่งเฟี้ยวดี skill cooldown เร็ว ผมว่าจะเล่นเป็นแบบกิมมอคาถาฟ้าอะไรเงี้ยแบบสายป่วนอย่างเดียว skill รัวๆเออ ไอคอนอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเราเข้าป่าไปเพื่อนไป
กูเจอไอ้เหี้ยพาราแลกที่กู ล็อกเป้าไว้ด้วย รอกูสักเวลสี่นะไอ้สัตว์
ศัตรูหายไป
หายนะแรมเพจหายนะเพื่อนระวังนะล่างโดนแก๊งนะ
อืม ข้างล่าง
ไอแรมเพจหายเฮีย
ข้างล่างแรมเพจอยู่นะ
ไม่รู้ว่าใครหายหายตัวหนึ่งอะบนอะ
โนแมด โนแมดแก๊ง
แต่ในควาย
ระวังโดนแก๊งแล้วกัน
เออแซน เฮียแซนมันแก๊งเนาะฟาร์มปลาแบบเรวนอร์เปล่าไอ้เฮียเรวนอร์กูดึงคลิปไว้แล้วก็ไปยืนนู่น เขาเป็นตีไกลนะเพื่อนเขาได้คมผมอะเดี๋ยวสักเวลสามเวลอะไรลองทักเขาสักชุดดู ลิงก็ไม่ต้องอธิบาย skill อะไรเยอะนะผมก็น่าจะรู้กันหมดอยู่แล้วนะ skill หนึ่งก็สไลด์ทุก skill จะมีสองครั้งนะ skill สองกระโดดเออ skill สามก็ทุบหิน รอสักพักก็จะระเบิดนั่นแหละ ulti ก็ขี่เมฆ ถ้าจะคอมให้ตายต้องเวลสี่มันต้องให้ผมเวลสี่
เนี่ยแซมมาแซมมา
ไอ้ที่นี่ตอดกูอย่างเดียวเลยนะพาอะไรเนี่ย แบบตอดเลือดไว้ตีธรรมดาตอดตอดไว้ น่าจะเล่นโซแท็บด้วยนะดูเชิงอะ
เอาดิไปเนาะสักตัว
รอมันแหลมในป้อมเพื่อนร้องใจนิ่งๆ ดุนบนด้วย ทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง
ตดยังไม่ทันหายเหม็นกระเด็นไปหนึ่งศพซะแล้ว
รุนบนนะไหมถ้าว่างก็ไปตัดนะ
โอเค
ก็แทบตายอยู่นะพาราก็เติมยาได้นะมียาก็เติมไปเออ
เมื่อกี้ตัดเลือดดิ
กูเพิ่งตัดไปเนี่ย
เป็นลิ้นไอ้ควาย
ได้ไหมเออ
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
กูขอรูนนะบอล ไอ้รูนกระป๋องนั่นแหละ เขาน่าจะคอมผมอยู่นะเพื่อนน่าจะเข้าผมสักชุด หนึ่ง
One of your crypts is under attack.
สองชุดเลยแหละ ฟึบ ฟึบ
มันมันออกขวดเฉยเลยวะ
มาลองวางสมุดให้กูสักรอบมาและบอล
ยังไง
รูนหน้าก็ได้ มันเสาไปแล้วเสาหนึ่ง กูยังไม่พอคอมว่ะเออพอละสามร้อยแต่กูไม่มีอะไรกดเลยนะ คือไม่มีเลือดเติมอะถ้าสมมติโดนสวนอะ
แป๊บนึงอ้อมอยู่
หรือมันออกมา
กูไม่รีบหรอกแต่มันจะกลับก่อน
อะไร
ขอหนักๆก็จัดให้เขานะ ขอเป็นรูล่างทีเถอะโอ้โหรูนบนอีกแล้วสัตว์
บน
ตัวนี้ตัวนี้
ไปตัดเลย
กลางศูนย์นะเพื่อน เฮ้ยรอบนี้เดี๋ยวกูลองเล่นเองบ้างกูมีไอ้รูนเฮียเนี่ย
One of your crypts is under attack.
ขอเวทเจ็ดนะได้แรงๆนะ มันเพิ่งว้ามาเมื่อกี้มันต้องเดินรอบเนี้ย
รองเท้าไม่มีด้วย
เออนั่นแหละครึ่งชั่วโมง เอ้ยมันเวลหกเออยังนี่วะเอาวะได้แม่งเอ้ยเวลหกมันเข้ากู
ล่างลำบวกก็แหละกูไปละ ดับเบิลกดแล้วเนี่ย
อ๋ออ๋อได้ไหม
มันมีวาดส้มอยู่นะ
เต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ยังไม่ได้ปักไม่ใช่เหรอ
เออเออแค่บอกไว้ เดี๋ยวมันน่าจะปักล่างแหละเพราะว่ามันโดนแก๊งอย่างเงี้ย เฮียนินจากูสายวิ่งแก๊งอะ มันจะเข้าเลยหนอไหมวะกูวาร์ป
ปักปักอันนี้ดิปักเลย
เดี๋ยวนอผมกำลังไปเพื่อน สวน สวน
โอ้ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่
Trick or treat or murder.
ไม่ไกลอ่ะ
<laughs> The blood! The blood! <laughs>
เสียงมึงแล้วว่าดาวซันโบอยู่ไม่ไกลไหนเฮีย
เล่นขวดสามคนเลยเหรอวะ
เสียงนินจา
เอาเหรอนินจาเหรอ
นนเออเฮียมึงว้าไป
กูมาฆ่าแมงมันไป ผมต้องเล่นขวดอยู่แล้วลิง ไอ้นินจาถามกูว่าเล่นขวดกันสามคนเลยเหรอ เฮียกูเป็นลิงกูก็ต้องเล่นอยู่แล้วป่าวะสัตว์เล่นกลาง ปักหวาดจังวะพารายังอยู่ในตัวนี่วะ แต่กูว่าน่าจะปักล่างแล้วมั้ง
ซื้อไปรอดิ
เนี่ยตัดรูนไปแล้วด้วย ไม่รู้รูนอะไร
ซื้อมามึงซื้อมา
ไงกูจะไปบน กูก็ยังไม่ได้แวะอยู่ดีแต่ซื้อไว้ได้แต่ว่ากูยังไม่ได้แวะไปอะ อ่ะกลางโดนแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ตายหรอก
ส่วนดิเหี้ยโซส่วนไม่ได้อีก
เดี๋ยวรอเข้ามา
โอ้โหเหี้ยแม่งรูดหนีกู
เออนินจากูเป็นอย่างนี้ดิวะ
มีสะท้อนให้มันมีไอ้นี่นะ
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้
One of your crypts is under attack.
เห็นทีต้องภาพ
เฮ้ยเคาน์เตอร์เออโดนด้วยสัตว์
เออนินจาต้องสลับตัวไปอย่างนี้สัตว์มา กลับมาก๊อตแล้วสัตว์นินจากูอะ
ไม่ถ้ามึงอยู่ห่างมันก็สลับช้าเหมือนเดิม ชาโดว์ถ้าชาโดว์ไกลเออถ้าชาโดว์ไกลก็สลับช้า
ใช่วะอ๋อมันต้องอยู่ใกล้ๆใช่ปะ
ไม่เชิงว่าช้าขนาดนั้นหรอก
ก็ช้ามันก็ทำท่าแต่ถ้าอยู่ติดกันเลยก็เหมือนเดิมมันก็ฟุบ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 ได้เหมือนเดิมเอ้ย
โอ้ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วไอ้เหี้ย ต้องแพทที่แล้วอะ
เอาไหม
แพท
ไปดิ
แพทสองแพทอะ
เอ้ยโดดผิดไอสัตว์โดดไอเหี้ยนี่มึง
กูเพิ่งกลับมาเล่น Hon อะไม่ได้เล่นมาสองสามเดือนละ
เสียเลยสัตว์สมุด
เดือนสองเดือนแล้วประมาณนั้น
เฮ้ยเหี้ยกูจะฆ่าต่อไอสัตว์
โดดป้อมไม่นน
ไม่ตายอ่ะ
มันสไลด์ไม่มีนะความจริง
มานามันมันไม่มันมันไม่ถึงสามร้อยคอมโบไม่พอ น่าจะส่วนกูอยู่มั้งเนี่ย ถ้าจะคอมโบให้ตายอ่ารูดเบาไปแล้วน้อง
Your legend, it haunts me. Stay dead, you fool.
มันจะพูดถ้าจะคอมโบให้ตายมันต้อง โดนทุก skill อะ รอ rune แป๊บ กูเล่นกันเวทดีไหมในเกมเนี่ย เออกันเวทมาก่อนพกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวทำกิมมอแม่งหรือว่าไอคอนก่อนนะ อะไรคุ้มกว่าก่อนกิมมอแม่งเลย
กิมมอลดิ
กลางศูนย์นะ มันซื้อวาดส้มอีกแล้วนะบอล
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวมาน้อง
ดับเบิลด้วยกู
ไอ้เด็กแค่นี้มันคนเล่นลิ้นเลยวะไม่มัดเนี่ย มึงมันตีมีปะล่ะเนี่ย
ตรงนี้ยังมีวาดอยู่นี่หว่า
ต้องรออันตีอะมึงอะ
One of your crypts is under attack.
นะพาราไป ดาวไปดิ กูฆ่าแสนให้
เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมั่งเหรอฮะ
ไอ้เหี้ยอันติไม่ทัน
อ้าว
โทษว่ะ
อ้าวมึงโง่เลยเนี่ย
กูลังไป
โอ้ยไอ้ที่กด power supply ไม่ทันไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่รอดหรอกโดนทั้งอันติทั้งเหี้ยอะไรไม่รู้
Slaughter on, you fiend!
เด็ดแม่กด power supply ไม่ทันไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตายฟรีเลยกู
โอ้โห มึง เกือบได้พาราแลก กิมมอนี่ก็ช่วย skill cooldown เร็วนะเพื่อนอืมลด cooldown skill นั่นแหละ สายปันๆเดแต่ไอคอนก่อนก็ดีนะบอล
เฮ้ยไม่เห็นหรอวะนะโอ้โห
กูว่าไอคอนก่อนก็ work นะ
มันไม่ได้แต่กิมมอ
มันได้ มันได้ชิ้นแม่มันมีมันได้เลือดอ่ะ อืมแต่กิมมอเลยก็ได้
มันจะได้กิมมอให้มึงเหรอ
ทำไมจะไม่ได้วะกูว่าไอคอนก่อน
มึงดูสกอร์ดิ
เจ็ดสิบสี่ ห่างกันคนละครึ่ง มันยืนรอลุนบนอะ เอ้ยโซ่อีกอันน่าจะปาข้างบน
มาแล้ว มาดิมาดิ
มันรอแต่ลุนมั้งมีหวานนะมันปากหวานอะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ฝั่งนู้นมั้ง
อ้าว
ป้อมกลางเดี๋ยวไปป้อมล่างมั่งป้อมบน
อ้าว กูเป็นคนปักแล้วทำไมเงินกูไม่เด้งวะ
หมดก่อนเปล่า
เออน่าจะหมดก่อน
One of your crypts is under attack.
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ อ่าแลมเพจเดินมา
เอาโดนเฉย
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
เอาแลมเพจล็อกไปเฮีย
แล้วเพจแล้วเพจแล้วเพจมาเอามาได้ไหม
กูกำลังวิ่งไปอะ พารากูศูนย์เจ็ดเลยแล้ววะ
งงดิฉันงงดิงง
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ยังมัดไม่มาเล่นหน่อยเหรอวะเฮียเพื่อนเล่นขนาดนี้เฮียนี่จมอยู่กับเลวินอร์ จอกเฮียแล้วโคเด็ก ปองกูจะรอเล่นกับพารา เอาเฮียนี่แม่งก่อน
โทษว่ะไอสัตว์ไม่รู้ว่ามันแรง
มันฆ่ามึงได้น่ะ
ไอ้เฮียวางสมุดไม่โดนก็ยังจะ
ขนาดนั้น
skill หนึ่งล้านกูนะ กิมมอ ดับแสงมาก่อน อ้าวสักกดผิด
อ้าวไอ้เหี้ย
กด คิว ไม่ได้กดเลขหนึ่ง
แม่งมาโซโล่เลวานอร์
เอ๊ะ
กูว่า
พาราต้องว้ามาเดี๋ยววะ
เลวานอร์ตันไม่โดนทัวร์
พารามาไหมมาไหมเฮียไม่มา
ล่างโดน
กำลังไป น่าจะอยู่ล่างเอาอยู่บนพาราไปเอานินจา
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
กูกำลังไป วิ่งมาหากูบอลข้างหลังมามันไม่ตามมึงนี่วะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีอันติเฉยนะไอ้สัตว์
โอ้
ไม่โดนเออโดนไอสัตว์เดินมาโดนตอนตายเฮีย
วิ่งโดนหิน
ใครว้าวะ สมุดให้กูอะ
นะเอาไอ้เหี้ย
ไอสัตว์ไม่โดนไอเฮีย เดี๋ยวมันเสียบกูอะไอเฮียแต่กูอยากฆ่ามัน น่ะไอ้เหี้ยหมอบ โดนตันกูด้วย
Trick or treat or murder.
โคเด็กไงกูว่าแล้ว
A gruesome twosome.
เออแม็กไว้โคเด็ก
ทารามา ขอแค่รูดไม่โดนกูก็สวนอะ เหี้ยแซนก็มา
ส่วนไหมเดี๋ยวกดซื้อเกิดอันตีให้
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อ เกินไปเหี้ย <laughs> จะซื้อเลยอะ ยังมาโคเด็ก อืม คนที่ สิ่งที่สังคมต้องการเลย โนแมนอยู่ป่าซ้าย มาละ ทวินเบสชิ้นแรก
วินเบด
ไม่ได้วะ นินจาเล่นดีนะเล่นได้อะ ยังมาอยู่นะ
จะมีสามพัน
ไอ้ที่นี่ ทุบอันติแน่
เดี๋ยวนอโดนเสิร์ฟไปรัวแล้วไอ้สัส
สัตว์เสียบกูเลยอะ เอาแม่งไอ้เหี้ย
ป้อมก่อนป้อมก่อนป้อมไม่แตกหมดก่อนเพื่อนก่อน
ไอ้สัตว์ ไง
ไม่ถึงไม่ถึง
อยู่ในรูเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่ตาย
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
มาตียัง
อันตีไปแล้ว
Your legend, it haunts me.
ส่วนกูดิ ทีนึงไอ้เหี้ยโดนแซนสายสโลดาวดิ ไม่ทัน
ไม่โดน
เอ้ยมีเฮดกิมอกูมาแล้วบอล บอกเลยรัวๆทำคาถาฟ้าแม่งเลยดีกว่าไอ้เหี้ยแม่งแค่นี้มานาก็เยอะแล้ว มันก็ฟื้นรัวๆแล้ว อ่ะกูเนื้อมึงจะสมุดให้กูนะ
เอาไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูกูดูบนอยู่
skill ดิเพื่อน
Slaughter on, you fiend!
กูดูข้างบนอยู่ไง
กลางกูกำลังไปพารา
กลางนน เจ็ดวิป่ะ
ไม่เป็นไรไอ้เหี้ย skill ไปหมดแล้วนะน่ะรูดหมดแล้วด้วยเออ
กล้าพารากันเลย
คอมผิดว่ะ ลืมกดสามไอ้เหี้ยทำท่าแต่แม็กดาว
แต้มลงไปล่างตอนไหนวะ
กำลังไปกิมอนี่ถ้ากดก็คือเวทแรงนะผมผมไม่จำเป็นต้องกดหรอกเราไม่ใช่เวท
สกิลแล้วดูดเลือด
อืม skill ดูดเลือดต้องเป็น skill เวทด้วย
Your domination is terrifying!
ทำคาถาฟ้าแม่งเลยปวนๆดิ อะไรมาคงมาคอน ได้ไหมไอ้เหี้ย มีอันติปะรอก่อน
มีมีมี
เดี๋ยวถ้ากูถึงแม็กมัดอะ
ถึงไหม ไอ้เหี้ย
แล้วไหนมึงบอกอันติ เอาพาราพาราแลก
กูใส่ตัวแถบให้มึงอยู่เล่นไป
Crypts is under attack.
ตัวแถบใหญ่ไอ้สัตว์
แต่กูโดนใบ
A legion
มันต้องเอาพาราแลกไอ้เหี้ย
กูนึกว่ามึงจะโดดไปงัดมาให้กูก่อน
ก็ไม่เกี้กูโดดไปงัดให้แล้วนะแต่มึงไอ้นี่ไงกูคิดว่ามึงจะอันติตัดมันไอ้เหี้ยมันเสียบหนีกู
อืม กูไก่ skill ตัด <laughs> มึงถามมาจิมีไหม
เอาสภาใหญ่ ก็กูถามมีอันติไหมมึงวางสมุดเฉยเลยไอ้เหี้ย
กูบอกกูบอกมี
เออกูจะให้กูก็พูดว่าเออเดี๋ยวรอแม่งมามาใกล้ๆกูก่อนกูจะงัดมัน
สัตว์
ก็คือถ้าใบก็คือให้มัน skill หนีไม่ได้แค่นั้นแหละ ทำท้าฟ้าก่อนไอ้เหี้ย ต้องพาราแลกอะถ้าอยู่ใน fight อะทุก fight ต้องพาราแลกกับแม็กมัดสองตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งก่อน พาราก่อนแหละดีสุด
เลยจะเอาก็เอาเลย
มันต้องรูดไปตรงนั้น เออไอ้เหี้ยไม่ไม่รูด
skill ว่าวไปสองดอกจ้า
กูไปเล่นไหนดีวะ ไอ้ที่นี่มันโคตรเด็กอะไอ้สัตว์
One of your crypts is under attack.
นะอยู่ล่างเลยเราว่าไปแล้วยืนล่างยาวๆเอาวัดฟ้ามาด้วยก็ได้บอลวินวอล์ก ไอ้โนแมสเอาโนแมสออกหลุดปะหลุดหลุด
สัตว์แม่งมันแม่งฟาร์มเยอะเอา carry อะฝั่งนู้นอะ
เรามาเพิ่งจะกำลังจะเดินไป
กูวิ่งอยู่วิ่งอยู่กดเห็ดด้วยเอาเพิ่ม เฮ้ยไม่ใช่เอาไม่ใช่เมื่อกี้คีป กูเห็นแดงๆไอ้เหี้ยไปแล้วเออนั่นนั่นให้มันเสียบมึงออกมาดิ
เนี่ย
ตายแล้วไอ้เหี้ยคิวเองก็ได้แหละ
เฮ้ย
อ่ะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอ้ย มันมีวอร์ด
ไม่โดนเหรอวะไอ้เหี้ย
ไปแล้วว้าไปแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่เสียบเข้าเนินนู้นแน่เลยนะ เฮ้ยกำลังไปตรงกลาง อ้าวไอ้เหี้ยออกแซนตัวปลอมไอ้สัตว์นึกว่า ตัวเหี้ยอะไรวอล์กมา เหี้ยโนแมสมันออกไปแล้ว พาราเดินมาบอล เดินมากับแม็กมัด ทางนี้ทางนี้ แน่รอก่อนยังไม่ถึงยังไม่ถึง เห็นแบบว่าไอ้เหี้ยไม่เห็นแล้วนะ
คนนั้นไม่เห็นละเอาไอ้เหี้ย
โหถึกสัตว์ มีโซแท็บปะนะ
ไม่มีโซแท็บเพิ่งใช้กับแม็กมัดไป
ไม่มี มันไม่เสียบปะอ่ะไอ้เหี้ยเขาก็ไม่เสียบสักทีนะ กูมีราฟ้านี่กูโดดต้นไม้ไปฆ่าแล้วนะ คอมไม่ตายแล้วไอ้เหี้ยพาราแม่งถึกแล้ว
เอาดิ โอ้ย
จากทาฟ้าด้วยนะ กูจะดูทางนี้
กรอบม่วงจริงกรอบม่วงเกลนะไอ้อะโซติวเลอร์เนี่ย
ไอ้เหี้ยกรอบม่วงไม่ได้การันตีถึงความเก่ง
Stay dead, you fool.
นะกรอบม่วงไม่ได้การันตีถึงความเก่งก็แค่เล่น
เออ เล่นบ่อย
แค่เล่นบ่อย
กูไม่มีอันตินะไอ้สัตว์ อ่าให้ละ
เออได้อยู่มั้งโอ้โหไม่ตาย เฮียคอนแล้วล่ะไอสัตว์แล้วโนแมสมันออกไปเลยอะ จะรวม skill ก็ไหวอยู่นะ
หลุดแล้วไปยาวอีก
The Hellborn have destroyed a Legion Belfry.
แม่งคอมแป๊บมาแล้วไอ เฮีย อย่าเพิ่งคอนไม่ได้แล้วอยากมีคาถาฟ้าด้วยอะเพิ่มความป่วนและความกวนส้นตีนขึ้นไปอีก
เดี๋ยวกูกลับมาเพื่อน
ออกใบดีกว่า
แมงมันมีบิงแล้วนะ ปอนเดี๋ยววางสมุดไว้ตรงกูอะ แมงมันมีบิงแล้วนะระวัง ไม่โดนมั้ยนะเรเวนอไม่โดนแล้ว สี่ร้อยได้ หาคาถาฟ้าก่อน ทีนี้เขาก็คอนรัวๆแล้วไม่เล่นแล้วอะ สองร้อยร้อยเดียวเหลือร้อยเดียว คีบล่างเล่นล่างแม่งกับบอล เพี่ยทำไมมันไปแล้วเพื่อนไปแล้วไปรับไม่กลับมา
โนแมด
ใช่ไง
เมื่อกี้มึงพูดโนแมดใช่ไหม
กูพูดโนแมด โนแมดไปแล้วไปรับไม่กลับมา
ทำไมกูได้ยินว่าแม็กมัน
ๆบาดแล้ววะ
กูบอกโนแมด
แล้วก็นกกูอยากให้มันปรับกับ กับไอการบินกลับดิไอ้เหี้ยบินอย่างช้าเลย
ให้บินเร็วๆ
ตอนมามาอย่างไว
นี่ก็เป็นนกเหมือนเดิมเป็นลิงเนี่ยเอาตังค์อัพเอาเองไอ้เหี้ย
เออเป็นลิงเหมือนเดิมก็ได้ไอ้เหี้ย
เอาตังค์อัพกันเอง
แต่โดนเฟิร์สเสียนกอ่ะ ตัด
โอ้โหไอ้เหี้ย
ถ้าได้ first อัพนก
กูลืมไปมันสไลด์หลาย
ใคร first
เออ
ทีสัตว์
ได้ first อัพนกหรอกไอ้เหี้ย
เออเออ ได้เฟิร์ส
เอ้า
โดน
อัพนก
สไลด์เออว่ะสไลด์ข้างหน้าก็เป็นตัวปลอมกูนี่หว่าไอ้สัตว์
first แม่งก็จนเข้าไปอีกไอ้สัตว์
ไม่ ตะกะพวกกูก็คือไอ้นี่
ไม่น่าเอาตัวปลอมสลับ
ของกูอะไอ
แต่โดนเฟิร์ส
เลย
้ถ้าได้ first อะอัพนก
The Hellborn have
ดี เคหนีก็จบละ
เฮ้ยมันล็อก
destroyed a Legion Belfry.
โอ้พวกกูเล่นโดนเฟิร์สอัพนก จำเพจทวินเบดเหรอวะ
อืมอ่ะมึงไม่ได้มากูละ
ไม่
เฮียมันไปแล้วอะทันอยู่มั้งเนี่ยโอ้โหเดินทางนั้น
วิ่งอย่างช้าเลยมึงอะ
กูห้าร้อยห้าสิบเลยนะเมื่อกี้ ต้องกดโกดมาละ ช่างมันมันไปแล้วก็ปล่อยไป ไอ้เนี่ยยังจะแหม่โผล่ตรงนั้น ห้อง
มีคาราฟ้าไม่ใช่เหรอ
มันฟอกไง
ไปแบบถาวร
จังหวะมันฟอกพอดีเฮียในป่า นั่นน่ะพาราแลกเนี่ย เฮ้ยมันมันจะอาราฟ้าหรือมันจะเฮียอะไรกันแน่วะ
อ่ะเมื่อกี้กูเห็นซื้อไอ้สีเขียวมาแล้วใช่เหรอ
เออ เปลี่ยน บี เค บี เปลี่ยนใจ บี เค บี ดีกว่าเฮียไม่ไหวอ้าวโดนกูลังไป
ปา skill ไม่โดน
โอ้โห เออ thank you
เลือกกูแล้วเอาไปเอาให้สุด
แต่กูไม่เห็น
ไอ้เจ้าของไม่เข้าเลยไอ้สัตว์
ก็บอกว่า skill อย่างเดียว
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
ตายเบิร์ด
เดี๋ยวกูออกไอ้เกาะนั่นสักอันเดี๋ยวมั้งไอ้เหี้ย
Only ghosts remain.
เดี๋ยวออกลบเกาะสักอันดีไหมเนี่ย
พ่อเขียวไม่ให้แรมเพจชนเล่นดีกว่า
พกลบ
เฮียชอบพุ่งใส่กูจังเลยตอนท้ายอะ
พกลบเกาะไว้สักอันนะได้คอมแรงๆหน่อยไอ้เหี้ย
อะไร
ลบเกาะเนี่ยกูอะ
เออ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ได้คอมแรงๆหน่อย วู้ฮู้วู้ฮู้เหี้ยวู้ฮู้ทั้งวันลิงกู โซกูนี่ก็คล้ายๆโนแมสแล้วมั้งนะ ฮะปอน โซติวกูคล้ายๆโนแมสละ โนแมสครับ
มีหรือไม่มี
โนแมสออกไปยังยังทำประโยชน์ให้ทีมไว้ได้ตังค์ <laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้ว่านะผมแค่บ่นขำๆ อ่ะกูมีรูนนี่
ไอ้นนท์ท็อกซิก
กูมีรูนที่นี่อีกอ่ะพี่เนาอ่ะ อ่ะไม่วางสมุดให้กูอ่ะ
ฟังซะไกลเลยกู กูตีแรงกว่ามึงอีก
กูตีร้อยกว่าร้อยหกสิบ
ไอ้เหี้ยนนท์แล้วก็ชอบจังเลยเอาทรายไปทั่วเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยมึงให้กูยืนอยู่กับที่แล้วไง
มึงไปทางอื่นดิ เดินตามตูดมึงมันเห็นกูหมด
เหี้ยเก็บกูดาวเร็วไอ้สัตว์มันไอ้เหี้ย
แล้วก็อันติช่วยรีมานาอีก
อืม ซีเล่เลยซีเล่เลย อันนะเห็นมึง
อ่ารูดเบ้า ตายไป
เชิญตี
The blood! The blood!
มะนาวจะหมดแล้วไอ้เหี้ยอันตีมันปิดไม่ได้อะ
หมดแล้ว
Trick or treat or murder. <laughs>
โดนใบอะอันตีปิดไม่ได้อะ
หมดแล้ว
จีจี เดี๋ยวบอกสี่ห้า ทางมาเห็นปะ
ตีมั้งอ่ะ
โอ้
นั่นไง
โคเด็กปี๊ด มึงไม่มีสมุดให้กูเลยวะ
ไม่มี
เออไม่มี
แล้วก็ร่างปลอมอย่างเยอะเลยสัตว์
มัน carry ห้าไงวะเพื่อนสามตัวแค่นั้นแหละ
ของเราไง
เอออะไรคือ carry ห้าวะ
มันแค่สามตัวแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
อันนี้เป็น sup มันเป็น carry ไอ้แค่อันนั้นอะที่มันขึ้นกับอันนั้นอะ มันไม่ใช่แค่ไอ้ sup ไอ้ตัวเนี้ย
A Legion haunted mansion
ไม่แต่มันก็ออกของซับ ปะล่ะ
has been destroyed.
นั่นไง มันก็ขึ้นว่า
A Legion haunted mansion has been
carry ห้ากูปั่นมันไง กูปั่นมันเล่นเพื่อน
ฮีโร่เป็น sup ไอ้ควาย
destroyed.
กูไม่
<laughs>
เขาก็บอกอยู่ว่าเป็น sup
เออแต่มันเขียนมันเขียน carry วินเดีย วินเดียใช่
ไหนวะเดี๋ยวดูกัน
มันเขียน carry ไอ้เหี้ยตีแรงขนาดนั้น
A Legion haunted mansion has been destroyed.
มันดูตรงไหนว่า carry เคเลอร์เนี่ย
ก็ดูฮีโร่มันก็เขียนอยู่ carry ranker แรง
Legion haunted mansion has
เออ carry
carry ตีไกล
been destroyed.
ranker ยังด้วย
ออกหนูอันเพิ่มความป่วนอยู่ไอ้สัสไอคอนดีกว่า
ก็เพื่อดินเปิด รักเธอ
ปะไปจบกันดีกว่าเรา กูจะไปเล่นมากกว่าว่ะกูจะไม่ไปที่ป้อมกูจะไปเล่นเนี่ย แม่งมัดโคเด็กส่วนหน้าไปด้วยไอ้เหี้ยน่ะปี๊ดเดียวเท่านั้นแหละเออ
โอ้โห
โดนยำตีนแน่เลยไอ้เหี้ย พารากูออกอีกคนแล้วไปแล้วเขาน่าจะไม่เล่นแล้วเพื่อนเกมนี้น่าจะ bye bye แล้ว
จีจีนะ
อันตีที่บอล โอ้โหโอ้โห
ไอ้โนสไลด์ที่อะไรอ่ะ
สไลด์มันออกเองไอ้สัตว์ ทวินเบดด้วยไอ้เหี้ยมัน กูไม่ได้กดเมื่อกี้สไลด์มันหมดเวลาพอดี
ก็มาดีแรมเพจ
โอ้ยเหี้ยมันทุบ ตายห่ากูเหี้ยโคเด็กด้วย ติดน้ำ
เหี้ยพายุ
เออติดหินกู
ดีนะวิ่งมาตื่นหินมึงอ่ะ
Stay dead, you fool!
เนี่ยจริงมึงดิดน้ำก็ได้มันชนกูไม่ได้ถ้าดิดน้ำอะไปจบเลยเขาไปแล้วจบแล้วนะเขาไปแล้ว
มานี่มาเอาโซแท็บดิ
เอ้ยพารามันจะเข้าละ
เอ้า
อ้าวสองเสาแล้ว
ไม่ได้ดูแมปด้วย
โอเคจบแล้ว
อ้าว
Trick or treat or murder.
เนี่ยโซแท็บใหญ่คือต้นเกมไม่อย่างโกงเลยนะ
ใช่ไงเพราะมัน
เพราะว่ามัน skill แล้วไม่ตัดอะเลือดมันฮิวเรื่อยๆอะ
ตัดไม่ได้ด้วย อ่ะโอเคเพื่อนเกมนี้ก็ประมาณนี้นะดูแค่เป็นสีสันเฉยๆก็ ฝากถึงพารานะที่บอกขอหนักๆก็น่าจะหนักพอแล้วนะเกมนี้ <laughs> ก็มาแล้วหากดูชอบใจช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
The Hellborn have destroyed.
บ๊ายบายครับ